รถ EV แพลตฟอร์มรถไฟฟ้าคันแรกของ Toyota กับเจ้าตัว Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี จะเป็นยังไงจะสู้ค่ายอื่นได้ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปทดสอบขับขี่กัน โยสวัสดีครับ ผมเวลที่ช่องเวลดันการันตีแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Toyota Alive Space นะฮะที่บางนานะต้องบอกที่นี่เป็นแกลเลอรี่ที่รวมรถใหม่นะครับ และแน่นอนนะฮะพระเอกของเราก็อยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะครับ จะไปลองขับจริง ๆ จังว่า consumption ระยะได้ตามที่เคลมไหม เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นแพลตฟอร์ม e-TNGA จริง ๆ พร้อมแล้วไปไปดูกัน เอ้ยเห็นนี่นะฮะมี SUV ไปดีด้วยนะครับคันใหม่ โอ้นี่ฮะพระเอกของเรานะครับ นี่กำลังชาร์จอยู่เลยนะฮะ กับเจ้าตัว Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี นะฮะ โอ้โห ก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ e-TNGA จริง ๆ นะครับ อย่าง bZ4X ของ Toyota เนี่ย ยังไม่ใช่นะครับ แล้วจริง ๆ Lexus นะฮะ มันได้มีการเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ที่เป็นไฟฟ้านะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยชื่อ ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี นะครับ ตัวนั้นยังเป็นรถที่พัฒนามาจากแพลตฟอร์มน้ำมัน ระบบระบายความร้อนแพลตฟอร์มยังไม่ใช่เป็นไฟฟ้าจริง ๆ ที่สำคัญนะฮะ อย่างที่บอกระบบระบายความร้อนของไอ้เจ้าตัว ยู เอ็กซ์ สามร้อย อี อ่ะอันนั้นเป็นอากาศ ตัวนี้เป็นระบายความร้อนด้วยของเหลวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัวคันนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไง ขอยนโฉมก่อนนะ โอ้โห สวยจริงๆ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ อ่าเขาบอกว่าการชาร์จของ Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับ เอ ซี นะครับ ชาร์จได้นะครับ หกจุดหก กิโลวัตต์นะฮะ ส่วน ดี ซี Fast Charge เนี่ยรองรับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะฮะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรา test นะ เราจะขับไปแล้วก็จะไปลองชาร์จดูนะว่ามันรับได้เต็ม max จริงหรือเปล่านะครับ เพราะบอกว่าเทคโนโลยีเรื่องของการชาร์จเนี่ยของ Toyota นะครับเขาบอกว่ายังเป็นรองกับค่ายอื่นอยู่เนาะ ฉะนั้นผมก็เลยจะ test ดูว่ามันเป็นจริงไหม เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในหน้าเครื่องกันนะครับว่าขุมพลังหน้าตาเป็นยังไง นี่ฮะเรามาดูขุมพลังของรถคันนี้นะครับ เปิดมานะฮะสิ่งที่เห็นเลยก็คือ layout ของตัวเครื่องนะครับ พอมันเป็นไฟฟ้าทำไมมันดูแน่นอย่างนี้วะ เห็นว่าไฟฟ้าคันอื่นนะเขาจะมีที่ว่างนะครับ อันนี้คือจัดมาค่อนข้างแน่นนะครับ สิ่งที่เห็นเลยสำหรับรุ่นนี้นะฮะก็คือจะมี coolant สองกระปุกนะฮะก็คือ coolant ที่เป็นระบบมอเตอร์ก็ระบายความร้อนมอเตอร์นะครับแล้วก็จะเป็น coolant สำหรับแบตเตอรี่นะครับเนี่ยพอมันเป็นของเหลวนะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมี coolant แล้วก็มีน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกสำหรับเจ้าตัวระบบขับเคลื่อนขุมพลังคันนี้นะจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลังนะครับก็คือเป็น all wheel drive นะครับโดยที่เป็นมอเตอร์หน้าเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ให้แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้านะครับมอเตอร์หลังนะครับจะเป็นมอเตอร์เล็กหน่อยนะฮะขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์นะฮะให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่ แรงม้านะครับหน้าหลังรวมกันนะครับได้ทั้งหมดแรงม้า สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับที่รีดออกมาได้นะครับแรงบิดนะฮะให้ถึง สี่ ร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ก็ถือว่าเยอะนะฮะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสิ่งที่พอมันเป็น e-TNGA แพลตฟอร์มเนี่ยเราจะมาลองดูใต้รถกันว่าเขาเก็บงานเป็นยังไงบ้าง คือถ้าเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นสำหรับรถไฟฟ้าจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าแบตเตอรี่มันควรจะซ่อนเข้าไปในแชสซีนะฮะเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับก้มดูว่าเขาเก็บเรียบร้อยอ่าถือว่าแบตเตอรี่นี่ก็เก็บงานดีนะฮะเรียบเนียนนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับเดียวกับแชสซีนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่นะฮะลิเธียมไอออนนะขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับวิ่งได้ต่อ หนึ่ง การชาร์จนะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เดี๋ยวต้องไปลองนะว่าวิ่งจริงแล้ว consumption เป็นยังไงนะครับไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในแล้วเราจะไป test กัน นี่เราขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้ว ตัวรถนะฮะนี่คือจะเห็นว่าดีไซน์หน้าตานี่คือมันเหมือนยานแม่กันดั้มเลยนะครับต้องบอกนี่สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเดี๋ยวเราจะกด power นะครับคือถ้าเป็นรถไฟฟ้าส่วนใหญ่คือมันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่เบาะเนาะเราก็กดหนึ่งทีนะครับนี่ปรับเบาะพวงมาลัยนะครับอันนี้เป็นหน้าจอหมดเลยนะครับอันนี้คือเป็น standby mode นะฮะถ้าเราจะให้มันโหมดทำงานอีกทีเราต้องกดเหยียบเบรกแล้วกด start อีกทีนี่นะฮะจะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับส่วนตัวนี้นะฮะอ่ะเราเปิดแอร์นี่อ๋อเป็นหน้าจอ touch screen แล้วนี่เออนี่เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ touch screen แหมโง่อยู่นานนะครับนี่ก็จะเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่านอกจากปุ่ม power นะครับพวงมาลัยเบาะเนี่ยปรับเข้าหาตำแหน่งตาม seat memory แล้วนะครับเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเดินหน้าถอยหลัง P นะครับจะอยู่ตรงนี้ก็ยังมีแล้วตรงนี้ปีที่วางมือถือนะอันนี้น่าจะเป็น wireless charger นะครับลองดูสิ ภาพ โอเค ชาร์จเรียบร้อย คือความรู้สึกพอเวลาขับรถเนี่ยเอออย่างว่านะคือถ้าคนใช้รถน้ำมันแล้วมาใช้ไฟฟ้าเนี่ยความรู้สึกคือ one pedal เนี่ยมันจะไม่ชินนะครับอย่างผมไฟฟ้าตลอดอยู่แล้วนะอย่าง Tesla เนี่ยขับปกติอยู่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งคือ one pedal นะฮะคือปล่อยปุ๊บไม่ต้องเหยียบเบรกหยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็เติมคันเร่งเนี่ยมันถึงจะเดินหน้านะแต่นี่คือพอปล่อยเบรกรถจะไหลเลยอย่างว่านะมันก็อาจจะต้องแบบว่า user experience ก็ใกล้เคียงกับน้ำมันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา set trip ก่อนนะครับก็จะให้เห็นว่าเออดีไซน์ฟังก์ชันอะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะต้องปรับเบาะแล้วก็ปรับพวงมาลัยก่อนนะฮะแล้วก็ปรับพวกระบบขับขี่ก่อน set trip แล้วเราจะออกเดินทางทดสอบการกินพลังงานกัน มาเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับ สิ่งที่เราจะมาทำกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งโหมดเกี่ยวกับตัวรถนะครับ นี่เราเข้ามาที่รูปรถนะฮะมันจะเลือกเลือกได้โหมดการช่วยอ่าโหมดการขับขี่จะขับแบบไหน normal sport eco range นะครับ range ก็คือเน้นระยะนะเดี๋ยวเราลอง range เนี่ยเน้นระยะโอ้แอร์แม่ง drop ทันทีเลยพอบอก range ปุ๊บแอร์ drop เลยเนี่ยเอา normal ดีกว่าเอา normal แอร์กลับมาแล้วนะฮะสปอร์ตอ่ากินไฟเยอะหน่อย eco ต้องพอบอกเอา range นี่ปุ๊บนี่แอร์คือต้องตัดเลยนะฮะโหดไปนะฮะเขาบอกว่าถ้าขับนี่ปิดแอร์เนี่ยน่าจะได้ถึง สี่ร้อย กว่านะครับ นี่เราดูหน้าจอนะมันขึ้นค่าเฉลี่ยกินอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวต่อร้อยโล โอ้โห ศูนย์จุดสองหนึ่ง เลยเหรอ กินโหดนะฮะ เราปรับเป็น normal ก่อนนะ ระบบช่วยขับขี่นะ ช่วยเบรกก่อนชน ระบบเตือนจุดอับสายตา นะครับ อ่า เซ็นเซอร์ช่วยจอดอะไรนี่เราเปิดได้หมด ระบบเตือนขณะถอย ระบบเบรกช่วยจอด ระบบตรวจจับสิ่งกล้องด้านหลัง อ่า จับจับ อ่า กล้องด้านหลังเวลาถอยนะครับ ส่วนแอร์เนี่ยเราปรับอุณหภูมิได้นะ นี่ตรงนี้มันจะเป็นหมุนได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ แยกกันนะ แอร์แยกซ้ายขวา แล้วก็ปรับลมที่หน้าจอ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราออกเดินทางกันดีกว่านะฮะ นี่ปรับแล้วนะฮะ ปรับเบาะ ปรับพวงมาลัย พร้อม ทีนี้เราก็เดินทางนะครับ บิดเกียร์ กดปุ๊บแล้วบิด นี่ ฟ้า เมื่อกี้นะครับเราขับมาเนี่ยนี่ผมขับมาตรงทางสุวรรณภูมินะบางทีเอาเอกสารมาให้เขาต้องบอกว่าคือ feeling ที่ขับเนี่ยคือต้องบอกมันเหมือนรถน้ำมันอะแล้วก็พุ่งกว่านะครับความรู้สึกของ One Pedal เนี่ยยังไม่รู้สึกนะแบบเออการ regen เนี่ยคือมันน้อยมากนะฮะนี่กำลังหาปุ่มนะเมื่อกี้พยายามหาหรือหรือใครไปปิดไอ้ระบบ regen หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าไอ้ตัวจะปรับ regen อ่ะก็คือปรับไอ้ตัวตัวบวกลบตรงนี้นะฮะนี่จะอยู่ด้านหลังนะครับไอ้บวกลบที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยนี่บวกลบบวกลบนะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับดูว่าเฮ้ยมันดีขึ้นไหมคือพอขับรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยความรู้สึกมันต้องเป็น one pedal ดิมันถึงจะเหมาะนะฮะงั้นเดี๋ยวเราจะขับไปนะครับหรือนี่เป็นเหตุผลที่ไอ้ค่าการกินพลังงานมันขึ้นอย่างนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ปรับไอ้ระบบ regen หรือเปล่านะคนที่ขับเพราะเขาอาจจะชอบ feel แบบเหมือนรถน้ำมันไงแต่เราขับไฟฟ้ามาเนี่ยมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นะครับเพราะ regen เนี่ยมันช่วยให้เพิ่มระยะในการวิ่งได้นะครับมันจะปั่นไฟกลับมาชาร์จแบต อ่ะผมปรับดิ ตอนนี้นะครับผมก็ปรับได้แล้วนะฮะตัวระบบ Regenerative Braking นะครับเท่าที่ลองปรับมานะครับก็คือบวกกับลบตอนแรกดันบวกนะฮะบวกคือมันจะลดนะฮะก็คือรถมันจะไหลถ้าเราอยากให้มันหนืดขึ้นเนี่ยมันต้องกดลบนะครับมันจะได้ประมาณสี่ระดับดึงด้านท้ายนะตรง pedal ใต้พวงมาลัยนะครับดึงลบขึ้นมาเข้าหาตัวได้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าตอนเราขับเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะความรู้สึกในการขับแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยต้องรถไฟฟ้านะครับแต่การกินพลังงานเนี่ยถ้ามันมี regen เนี่ยมันจะทำให้การกินเฉลี่ยเนี่ยนะครับน้อยลงไหมนะครับเพราะเมื่อกี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะแต่สิ่งหนึ่งตอนเราขับรถคันนี้นะครับต้องบอกว่าถ้าพูดนะถ้าพูดแบบว่าถ้าคนขับมาลองขับ Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี ครั้งแรกโดยคุณขับรถน้ำมันมาก่อนอันนี้ผมว่ามันอาจจะรู้สึกว้าวนะคนคุณจะรู้สึกว้าวว่าเฮ้ยมาขับรถไฟฟ้าออกตัวปื๊ดปาดนะครับแล้วก็ user experience หรือความรู้สึกประสบการณ์ในการขับรถเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนจากน้ำมันมากนะขนาดดูเกวัดนะฮะไอ้ตรงที่ไปเป็นแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะมันบอกมันยังบอกเป็นเหมือนเกวัดน้ำมันอ่ะเออแล้วก็บอกเป็นระยะเนี่ยระยะขึ้นมาแค่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอ่ะสำหรับคนขับรถน้ำมันมาขับคันนี้จะว้าวแต่สำหรับผมนะฮะที่ผมขับไฟฟ้ามาแล้วมาขับคันนี้ผมรู้สึกว่าเฉยๆถ้าไม่ได้มองดีไซน์นะผมมองรู้สึก performance การกินพลังงานมันก็ไม่ได้ถือว่าประหยัดสักเท่าไหร่ feeling สมรรถนะผมก็รู้สึกว่าเฉยๆนะที่มันจะต้องมากดปุ่มนะกดสอง step คือกดทีนึงเป็น standby mode กดอีกทีนึงนะครับแล้วก็เหยียบเบรกเนี่ยไฮโวลต์เนี่ยมันถึงจะเริ่มทำงานนะครับขับเคลื่อนออกไปได้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่คือถ้าเป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่มันจะไม่มีแล้วมันจะเป็นเหมือนขึ้นมามันก็ standby mode แล้วแล้วเราก็เหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์เดินหน้าได้เลยส่วนอย่างอื่นนะฮะผมก็ โอเคนะหมายถึงว่าช่วงล่างความนุ่มอันนี้มันได้เหมือนรถน้ำมันสมกับเป็นแบรนด์ Lexus นะครับแต่แค่เรื่องของเทคโนโลยีมันอาจจะสู้ค่ายรถไฟฟ้าอื่นไม่ได้เนาะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นชอบ Lexus อยู่แล้วอาจจะชอบเนาะนี่นี่ลงมาแล้วลงแล้วนี่การกินพลังงานนะครับเมื่อกี้จากยี่สิบเอ็ดนะตอนนี้ลงมาเก้าแล้วนี่นี่ลงมาสิบเก้าแล้วแหมบอกแล้วไงว่า regen มานะจากของเดิมเนี่ยการกินพลังงาน ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะตอนนี้เหลือนะครับเป็น สิบเก้า กิโลวัตต์อาวเดี๋ยวเราจะมาดู consumption กันนะฮะตอนนี้ขอลองขับไปก่อนยาวๆเพราะว่ามันจะเฉลี่ยเรื่อยๆตามระยะที่เราขับ ตอนนี้นะครับเราขับนะฮะจากนอกเมืองเมื่อกี้เราวิ่งกันประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเฉลี่ยความเร็วนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่นะฮะตอนนี้เรามาดูนะครับแบตเตอรี่ของผมเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากทริปที่กดได้นะตอนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับอ่าแล้วก็แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าเราขับด้วยความเร็วเฉลี่ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยระยะทางเนี่ยน่าจะได้ประมาณสามร้อยโลนี่ขนาดผมเปิด regen นะผมเปิด regen ตัวอันสูงสุดเลยนะครับก็คือขับไป regen ไปนะครับพยายามไม่ใช้เบรกนะฮะก็ถือว่าได้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบโลแบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะลองขับเข้าไปในเมืองแล้วดูว่า consumption เป็นยังไง ตอนนี้นะครับแบตเตอรี่นะคาดว่าจะเหลือประมาณสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราจะชาร์จนะฮะโดยปั๊มของปตทนะครับชาร์จเลย EV Station Plus นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะ low priority หรือเปล่านะลองเสียบก่อนฟ้าบนี่ ซี ซี เอส สอง เสียบแม่มเลยดูดิว่าจะจ่ายไฟรับได้เท่าไหร่กดเริ่มสตาร์ทนะฮะแล้วก็สแกนนะครับ อ่าแตกแล้ว เรียบร้อยได้ยินเสียงแตกทีไรนี่รู้สึก จ่ายไฟแน่นอนแหมล้อเลยนี่ใบพัดหมดเลยนะเดี๋ยวดูซิกี่กิโลวัตต์นะจ๊ะพอเราชาร์จนะฮะเมื่อกี้แบตเตอรี่มันบอกเหลือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เราชาร์จด้วยกำลังไฟนะฮะคือตัวรถมันรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่แต่ว่าตู้จ่ายได้แค่ สามสิบ เท่านั้นเป็น low priority ก็อย่างนี้แหละนะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ละ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพราะตอนเราออกมาเนี่ยคือแบตเตอรี่มันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูขอคำนวณ consumption แบบเป๊ะๆเลยเพราะว่าเมื่อกี้มันบอกแค่ระยะนะครับ นี่นะครับตอนที่เราเริ่มชาร์จนะฮะ State of Charge เหลือที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะไหนๆนะฮะเรารู้เปอร์เซ็นต์แล้วนะเพราะหน้าจอไม่ได้บอกนะเดี๋ยวเราจะคำนวณ consumption กันนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับเราชาร์จออกมาจากที่ตัวศูนย์โตโยต้าเนี่ยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ไฟเป็นทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาแบตเตอรี่นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ อ่าหารร้อยเสร็จนะฮะแล้วก็คูณด้วย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเราใช้ไฟเป็นทั้งหมด สี่สิบจุดหกเก้าแปด กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็ระยะทางที่เราวิ่งนะครับด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับร้อยกว่าๆหนึ่งร้อยยี่สิบอัดหนึ่งร้อยสี่บ้างหนึ่งร้อยสี่สิบบ้างเป็นบางครั้งนะครับวิ่งไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับเราก็เอามาหารนะได้ทั้งหมดนะฮะกิน consumption โอ้โหแอบตกใจนะ ศูนย์ จุดสองสี่แปด กิโลวัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับนี่ต้องบอกว่าทำไมมันกินค่อนข้างเยอะจังนะฮะคือเทียบพอๆกับกระบะไฟฟ้าที่ผมเคยไปลองนะวิ่งรถเปล่านี่คือ ศูนย์จุดสองสาม ศูนย์จุดสองสี่ นะครับนี่คือ SUV crossover นะแถมบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าคันแรกทำไมมันกินขนาดนี้นะหรือเป็นสองมอเตอร์หรือระบบจัดการไม่ดีหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเพราะเปิดแอร์วิ่งหรือเปล่านะเพราะถ้าวิ่งจริงๆนะครับ ศูนย์จุดสองสี่แปด เนี่ยเอามาหารนะเดี๋ยวผมเอา เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ มาหารนะหาร ศูนย์จุดสองสี่แปด นะครับวิ่งได้จริงๆคือ สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะฮะเท่านั้นนะครับถ้าแบตเต็มนะนี่เราไม่ได้คิดเผื่อที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคิดว่าแบตใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะครับโอ้ก็ถือว่าระยะจริงที่เขาเคลมไว้ สี่ร้อยห้าสิบ โลนี่ไม่ถึงนะครับได้ไม่ถึง สามร้อย โลด้วยซ้ำ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบนะฮะ EV ที่เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกนะครับของทาง Toyota กับเจ้าตัว Lexus RZ สี่ห้าศูนย์ อี คันนี้นะครับสิ่งที่ชอบสำหรับคันนี้นะฮะแน่นอนนะพอพูดถึงแบรนด์ Toyota เนี่ยฮะแน่นอนช่วงล่าง Handling นะครับการยึดเกาะถนนความเงียบการขับเนี่ยอรรถรสในการขับต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับต้องบอกว่าดีเหมือนดีกว่า bZ four X นะฮะที่ลองขับนะครับตอนขับเหยียบเร็วๆนะบอกว่ามีเสียงเทียมนะเสียงเครื่องยนต์เร่งมาทำให้แบบเกิดความเร้าใจนะเพราะบางทีรถไฟฟ้ามันเงียบเกินไปใช่ไหมเนี่ยนะฮะคันนี้นะครับถ้าใครที่ใช้รถน้ำมันแล้วมาใช้ไฟฟ้านะบอกเลยว่ามันจะว้าวนะครับแต่ถ้าใครใช้ไฟฟ้าอยู่แล้วมาใช้มันอาจจะแบบเฮ้ยมันก็ไม่เห็นเท่าไหร่เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่าพอคันนี้พอบอกว่าออกแบบเราว่าไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการกินพลังงาน ศูนย์จุดสองสี่แปด เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าเทียบกับตัวเลือกในท้องตลาดนะมันเท่ากับรถ SUV ไซส์ใหญ่ทั้งๆที่ตัวนี้เป็น B SUV นะครับส่วนราคาค่าตัวของเจ้าตัวคันนี้นะผมเชื่อว่าหลายคนก็พอรู้แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะราคาเริ่มต้นที่ สามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับถ้าเป็นตัวท็อปนะฮะก็จะมีกระจกอ่า panoramic หลังคาสลูปนะครับเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับโอ้โหราคาต้องบอกว่ามีตัวเลือกพร้อมแข่งพร้อมตีตลาดอีกมากมายนะต้องบอกว่าถ้าคันนี้นะโตโยต้าทำยังทำได้ประมาณนี้นะผมว่ามันมีคู่แข่งตัวฉกาจให้รอไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สาม ที่เป็นรถแบรนด์ยุโรปนะครับ SUV ไซส์ใหญ่นะ ซี เอส ยู วี นะที่มารอ สาม ล้านต้นๆ ซื้อได้แน่นอนนะครับถ้าเทียบกับ ไอ เอ็กซ์ หนึ่ง ที่กำลังจะมานะครับราคาถูกกว่านี้นะครับผมว่าโอ้อันนี้ก็น่าคิดนะฮะยังมี Volvo นะครับสองล้านปลายๆที่กำลังเข้ามายังไม่รวมแบรนด์จีนที่เป็นพรีเมียมนะจ่อรอคอหอยเตรียมเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้นะต้องฝากทาง Lexus อาจต้องทำการบ้านนะคนที่ซื้อคันนี้จริงๆอาจจะต้องเป็นสาวก Lexus จริงๆหรือเปล่านะครับถ้าจะเปรียบเทียบถึงความคุ้มค่าก็ลองฝากคิดไว้กันดูนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะที่ผมพามาทดสอบนะ อาร์ แซด สี่ห้าศูนย์ อี นะชอบตรงไหนหรืออยากให้ปรับตรงไหนเพิ่มคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะโอ้โหไปลองทั้งวันเลยไว้ถ้ามีอัปเดตอะไรเจ๋งๆนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ